มันก็ไปอยู่เรื่อยๆพวกที่หมด วาระ แห่ง นั่นแล้วแห่งกรรมของเขาแล้วเขาก็ไปเกิดในภพในภูมิของเขา ตามบุญตาม วาสนาตามชั้นตาม ภูมิปัญญาของเขาแล้วแต่เขาจะไป แต่พวกเราเนี่ยก็ขอให้ ประพฤติตนให้ดีในศีลธรรมคำสั่งสอน ของพระพุทธเจ้า ก็หวังว่าคงจะไม่ได้เป็นเปรตเป็นผีเหมือนกับเขา เพราะอยากได้อะไรเราก็ทำเอา ตาม ความเหมาะสมของเราตามวิริยะฐานะของเรา เมื่อเราทำบุญแล้วเนี่ยเราควรจะให้ทานมั่ง ทาน ที่มันมีอยู่ ในสมมตินะ ทานวัตถุเข้าของนี่เป็นอามิสบูชา พวกเรานี่ทานง่าย ข้าวปลาอาหารแก้วแหวนเงินทองทานง่ายเหลือเกินทานโดยไม่ขัดข้องทานด้วยความเต็มใจ แต่อภัยทานเนี่ยพวกเราเคยทานไหม อภัยทานในจิตในใจของเรานี่ ผู้ที่มีความเครียดแค้นชิงชัง ต่อเรา เราควรให้อภัยทานแก่เขา คือทานตัวนี้แหละเป็นทานที่พระพุทธเจ้า หรือเหล่าพระอริยสงสาวกทั้งหลาย ท่านถือว่าเป็นทานอันยิ่งใหญ่ ทานความเครียดแค้นชิงชังในหัวใจของเรา เราเคยทานไหม เรายังมีอคติอยู่ พอคิดถึงหน้าคนที่มันเคยทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจแล้วนี่เฮ้ย ไม่อยากจะคิดถึงมันหรอก ไม่อยากจะให้มันหรอกนั่น ท่านว่าทิฏฐิความเห็นผิด ที่จะไม่เป็นอภัยทาน มันส่อเสียดออกมาทางหัวใจของเราแล้วนี่ เรียกว่าใจก็เป็นใจอัปมงคลแล้วนะ มันไม่ถึงบุญ ถ้ามันจะถึงบุญจริงๆเราต้องให้อภัยทาน ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายผู้มีคุณก็ดีผู้ไม่มีคุณก็ดีผู้อาฆาต มาตร้ายต่อข้าพเจ้าก็ดีผู้ที่ แย่งของที่เรารักที่สุดในชีวิตนี้ไปก็ดีข้าพเจ้าขอให้อภัยทานแก่พวกท่านทั้งหลาย อย่ามีบาปมีกรรมอย่ามีโทษมีเวรมีภัยซึ่งกันและกันเลยนี่เราเคยได้คิดเราเคยได้ ทานให้เขาไหม ถ้าเราไม่ทานก็ให้รีบทานซะ มันเป็นอภัยทานอันยิ่งใหญ่ ที่มันมีแต่ชื่อ แต่มันขัดขวางหัวใจของเราอยู่ถ้าเราทานไปทุกวันทุกวันนี่หรือทุกเวลาที่เรา ได้มากระทำบุญอย่างนี้แหละเราให้ทานไปแล้วครั้งแรกๆนี่มันไม่อยากให้หรอก ในมวลมนุษย์นี่มันยังมีทิฏฐิอยู่ในหัวใจ เมื่อเราให้ไปเรื่อยๆให้ไปเรื่อยๆให้ไปเรื่อยๆรู้สึกว่าไม่อึดอัดขัดข้องแล้ว รู้สึกว่ายินดีที่จะให้แล้ว ยินดีที่จะแจกจ่ายแล้ว ด้วยอำนาจกุศลผลบุญตั้งแต่ข้าพเจ้าได้ทำมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันนี้ย่อมมอบให้ผู้ที่เครียดแค้นชิงชังต่อข้าพเจ้าทั้งหลายนี่ แม้แต่นึกอย่างนี้คิดอย่างนี้เราก็ไม่อยากนึกเราไม่อยากคิดเราไม่อยากจะให้ เพราะใจเรามันขัดข้องอยู่ไม่อยากทาน ท่านถึงให้พวกเรานี่ทานซะ ในวันนี้ถึงให้ไม่หมดก็ให้ทานไปเรื่อยๆให้ทานไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็หมดเอง เหตุฉะนั้นในวันเช่นนี้มาถึง ก็ขอให้พวกเราจงตั้งจิตเจตนาอธิษฐาน ด้วยอำนาจกุศลผลบุญที่เราได้กระทำบำเพ็ญมาตั้งแต่อดีตชาตินี้จงเป็นไปแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ผู้ใกล้ก็ดีผู้ไกลก็ดี ผู้หูหนวกก็ดีผู้ตาบอดก็ดีผู้แขนขาดก็ดีผู้ขาขาดก็ดีผู้อยู่ในน้ำก็ดีผู้อยู่ในโคลนตมก็ดี ผู้อยู่ในที่มืดก็ขอให้มองเห็นบุญกุศลของข้าพเจ้าผู้อยู่ในโคลนตมก็ดีจงได้รับส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าได้อุทิศถวายทานณวันนี้โดยเถิด